ร้านยำสูตรเด็ดของปราจีนนะครับร้านนี้ ตลาดนัดคลองถมเย็นปราจีนครับพ่อค้ามียำอะไรบ้างอ่ะ
มียำมีลาบจ้ะยำวุ้นเส้นโบราณแล้วก็ลาบวุ้นเส้นก็มี
โอ้วุ้นเส้นโบราณเหรอเอาแล้วนี่ของจริงอ่ะร้านนี้โชว์ทางนี้หน่อยโชว์ทางนี้หน่อยโชว์กล้องหน่อย
อันนี้เป็นลาบปลาหมึกครับ
นะ ลาบปลาหมึกนะเออดูนะคนรอคิวอันเนี้ย <laughs> ขายกันมันเลยครับร้านนี้
เผ็ดใช่ไหมวุ้นเส้นเผ็ดเนาะ
นี่ครับยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ
คนละครึ่งบอกได้นะครับ
น่ากินมากเลยอ่ะ
วุ้นเส้นโบราณครับ
มาม่า
ห้าสิบครับ
โอ้ห้าสิบจุกๆเลยครับ
มาม่าเผ็ดกลาง
นี่ครับมาม่าต่อเลย
กลางให้ผม
ขายที่ไหนบ้างพ่อค้า
อ่าขายที่นครนายกเปิดท้ายครับ
นครนายกเปิดท้ายแล้วก็วันปราจีนวันเสาร์เนี่ย
ครับ
สองที่เหรอ
อ่าแล้วก็มีตรงวัดกระดานบ้านนาครับ
อ๋อ
หน้าโรงพยาบาลครับ
อ๋อโอเคของจริงของจริงร้านนี้
เส้นเผ็ดไหมคะ เผ็ดกลาง เออเป็นน้อยไปแล้วคนเดียวกัน
พี่ได้สั่งไว้ไหม ไม่ได้สั่งโอเคครับ ผมกลัวผมข้าม
ไม่หมูยอ
พี่สั่งด้านหน้าได้เลยนะ สั่งผม ผมจำไม่ได้ครับ
<laughs>
นะคะ
ผมจำแต่สูตรอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
ครับร้านนี้นะครับบอกเลยว่าขายดีมากนะครับอยากชิมฝีมือต้องมาปราจีนวันเสาร์นะยำไม่หยุดจริงๆชื่อร้านอะไรเนี่ยยำไม่หยุด <laughs>
หนึ่งสองสามสี่สี่คิวสั่งไว้ได้นะเผ็ดไหมจ๊ะ
ความแซ่บเติมได้ตลอด
ไม่ผงแยกน้ำเนาะมาขอบคุณจ้ะ
เผ็ดน้อยนี่ของพี่เขาใช่ไหม